มานำเสนอเมนูสมุนไพรครับ เครือหมาน้อยหรือว่าเถาวัลย์เด้อครับเด้อ เป็นเถาวัลย์ครับ เป็นสมุนไพรครับ เป็นเครือเยลลี่เนาะครับเนาะ เอามาคั้นเป็นวุ้นนะครับ ผสมน้ำกะทิน้ำตาลจักหน่อย เขาจะเป็นวุ้นนะครับเด้อ เขาจะคลายตัวนะครับ ถ้าเป็นแบบว่าถ้าเป็นใบมันหน่อยเนาะครับ เขาจะคั้นเป็นวุ้นแล้วเขาจะคลายตัว มีการคลายตัวออกนะครับเนาะ จะเป็นจุงเลียงจุงเลียงเวลาเราเขย่านะครับ <laughs> นะครับ ซดน้ำซิมก่อนครับ เป็นวุ้นเยลลี่นะครับ ใส่กะทิและก็น้ำตาลครับ หรือจะเอาทำเป็นลาบ เป็นอาหารลาบก็ได้นะครับ แต่รอบนี้เป็นเมนูของหวานครับ สายหวานนะครับ ห้ามพลาดครับ เพิ่นจะมีรสชาติเย็นๆนะครับเด้อ เป็นรสชาติเย็นๆครับ วุ้นเยลลี่หรือว่าเครือหมาน้อย เถาวัลย์ด็อกเตอร์น้อย กาบบึด ตัวเนี้ย พรีเซนเตอร์สุนัขน้อย เครือหมาน้อยครับ <laughs> ขอบคุณครับผม แซ่บๆครับ ทดลองทำดูได้นะครับผม ขอบคุณครับ